บ้านนี่ล้างก้นลูกแล้วก็ไม่ยากคอยพะนะเมียปีกระได
จมหยังอ่ะ ยากหยัง
เอา ล้างก้นลูกแล้วก็คอยเมื่อยคอยนี่น้ำพะนะจักเมื่อยอีหยัง
เอาเมื่อยหยัง
จักแล้วเนาะก็ไปล้างก้นให้ลูก พอ8 นาทีไป
บ่
พ่อไป
บ่จ้ะ
เป่าพ่อเป่านี้ เป่าไทยเป่านี้
เฮาจีซ่าเป็นบ่เฮาจีซ่า
ใช่เด้เขาบ่ได้ธรรมดาได้
เขาเจ้าแล้วแล้วเนาะ
เขาบ่ได้ไทยแค่8 นาที
เขาเจ้าแล้วแล้วเพิ่นเฮาบ่แล้วง่ายเด้บัดนี้
เขามาแล้วบ้านนี้ ไปเปลี่ยนชุด ให้เรากินข้าว ลาเอ้ย
โอ้ยได้บกม่วงถูกกับข้าวเหนียวมาให้แม่ปีพะนะแต่ที่ว่าเราเฒ่าคักเนาะโอ้ยผู้เอามาฝากกะเฒ่าเฒ่า
บ่ได้เท่า
โอ้ยโอ้ยอายอาย อันนี้สาวเนี่ยบ่ได้นึกว่าเดี๋ยวกระเป๋าฝากเขา มาแกล้งคอยตัวไอ้เข็มนะ คนยังมาแกล้งเอาตกกันแท้นะ มาไหมไอ้มาขวไหมข้างไอ้โต๊ะวันนี้นู่นเลยคอนเทนต์เลย กันแท้นะ ไอ้เข็มมาไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ้าไอ้โต๊ะวันนี้หนูได้คอนเทนต์เลย
ถ่ายรูป เอาถ่ายรูป
ไงดัง
ไง
ไง ไงไปสิ ไงอีหลีกันล่ะ
ที่ตกอีหลี
ได้แล้ว
โอ้ยเอานั่นน่ะ
ได้แล้ว
โอ้ยหลาหยอกกันเลยเด้อหลาเอ้ยเดี๋ยวมันตายกันแท้นะสูงโพด
ไง พอหลอดพอหลอดมีคนถามหาพอหลอด
ถามหาวางไหนครับ
เมื่อกี้อยู่ข้างหน้าไหม
อ๋อเขามาถามเขาถามหนีหรือเปล่า
จาน
ผู้หญิงผู้ชาย
มึงมาเอาออกกระเทยกระเทยไม่ดอก
โอ้ยบ่ต้องบอกเขาเลยว่าข่อยบ่อยู่ข่อยบ่ได้มา
เขาว่าถามหาพอหลอด
โอ้ข่อยบ่ได้มาบอกเขา
เอาอีหลีเลยพ่อเป็นช่องกระเทยกระเทยอยู่
มันเป็นอย่างบ่ได้แกล้ง
โอเคครับพี่ ได้จังนาทีแล้วนี่ ในนี้ได้จังนาทีแล้ว
หลอด
นะ
น้ำมือเต่าตัวเนาะ
3 กว่า
มาตัวเนาะคนกำลังใส่ชุด
โอเค โมโหว่าครบหรือเปล่าครับพี่น้องก็
เบิ่งตั้งขึ้นตอนละสกิปเตล่า
พี่มาทางนี้
เร็วเร็วเร็วเพลงที่สองเพลงที่สองพะนะเป้าละทั้งขึ้นไปบ่แม่น
ให้หน้าผมโดนไฟ วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ พี่สาวนะครับทีมงานแพ่แว่ นะครับทีมงานแพ่แว่นะครับสมัยก่อนเพิ่นก็เป็น พี่หมีอิตาลี นะครับ ไปใช้ไว้แท้
อิตาลี
คือแต่งตัวที่แล้ววะเนาะ น้องคุณพลากร ขอบคุณพี่สาวครับ ขอบคุณพี่สาวแพ่แว่นะครับแล้วก็
ไปแล้วครับ
พี่สาว เจแปน นะครับพี่สาวเจแปนวันนี้ขอบคุณพี่สาวเจแปนกับพี่สาวแพ่แว่ นะครับเมื่อวานก็จะเป็นของ น้องสาว อังกฤษนะครับคุณแม่อนงนะครับเมื่อก่อนพูดก็จะเป็นของแม่สมัยแล้วก็ FC เต้ายิ้มแล้วก็ พี่สาวใจดีนะครับมาวงใหญ่3 มื้อนะครับขอบคุณกำลังใจที่มีให้เข็มกำลังใจทุกๆวันครับนะครับกับมื้อนี้นะครับก็สิได้หยุดพักเพราะว่ามื้ออื่น งาน รถแห่2กะเริ่มตั้งแต่8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ มันก็อยากไปอยู่รอวงใหญ่ก็ได้